สวัสดีครับวันนี้รายการ เอ่อ Thailand Road นะครับ ก็ได้มาอยู่ที่นี่ครับเขาศาลโทนนะครับ ถนนหมายเลขสามศูนย์สี่นะครับทางลง นะ ก็เอาบรรยากาศมาให้ท่านได้ชมกันนะครับ นี่ครับก็จะเป็นถนน หกเลนนะครับช่วงนี้ ทางด้านซ้ายมือก็จะมี ที่กั้นจราจรนะครับ ช่องนั้นก็ไว้สำหรับรถบรรทุกหนักๆนะครับต้องชิดซ้ายแล้วก็ ใช้เกียร์ต่ำจำกัดความเร็วนะครับเพราะว่าเป็น ถนนที่ค่อนข้างลาดชันพอสมควรนะฮะ <coughs> นี่ครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นถนน เป็นช่องจราจรหกเลน นะฮะ เป็นที่เรียบร้อยตอนนี้เรากำลังลงเขานะครับ ถ้าท่านใดเคยสัญจรถนนเส้นนี้นี่จะรู้เลยว่าเมื่อหลายปีก่อนนี่เป็นแค่ ถนน สองเลนนะสวนเป็นเลนสวนก็เป็นอะไรที่ ค่อนข้างที่จะทำให้การจราจรนั้นติดขัดนะครับ แม้แต่วันปกตินี่ก็ติดขัดนะ เพราะว่าช่องจราจรน้อยเกินไปนะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนแล้วครับนี่อย่างที่ท่านเห็นนี่แหละฮะ ขนาดวันปกตินี่ยังติดขัด ยิ่งถ้าเป็นช่วงเทศกาลนี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ <coughs> ติดขัดแน่นอนนะครับนี่กำลังลงเขานะครับ และอีกอย่างก็มีอุบัติเหตุทางจราจร บ่อยนะฮะ จุดนี้นะครับ ถึงแม้ว่า จะเปลี่ยนเป็นถนน ช่องจราจรหลายเลนแล้วก็ ยังมีปัญหาเรื่องของ อุบัติเหตุทางจราจรค่อนข้างบ่อยนะโดยเฉพาะรถที่บรรทุกหนักนะฮะ <coughs> เบรกแตกกันเองนะครับ <laughs> ถ้าท่านใดที่สัญจร ถนนเส้นนี้นี่ก็ต้องใช้ความ ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ นี่นะฮะ ไปแล้วนะครับ อีกคันข้างหลังนี่รู้สึกแปลกๆนะฮะ เป็นรถบรรทุกพ่วงนะฮะแต่ใช้ความเร็ว ค่อนข้างสูงนะ ก็เลยไม่มั่นใจว่าจะเป็นยังไงนะครับ อืม เราก็ค่อยๆไปนะครับ นี่ครับก็ ลงเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นรถบรรทุกก็ต้องใช้เกียร์ต่ำในการ ขึ้นเขานะครับ แม้มันจะลงเขาก็ต้องใช้ความเร็ว ต่ำๆโอ้ แผงกั้นทางด้านซ้ายมือที่เห็นนี่ก็ น่าจะเกิดจากอุบัติเหตุทางจราจรนะ นี่ นี่ครับก็เป็นการลงเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ จะได้ นำภาพ ถนนต่างๆมาให้ท่านได้ชมนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับรับชมครับ